อ๋อ เทวิน
เทวันไม่อยากเอาเทวัน
เทวา
จำไม่ค่อยได้ขอโทษที
ไม่เป็นไรพะยะค่ะเราใจเย็นๆพะยะค่ะกระหม่อมฉัน
เดี๋ยว
รีบนิดนึงนะพะยะค่ะ
อ๋อ
อยากจะขอแล้ว
เดี๋ยวขอ
ดอกไม้จะเข้าตาอะไรเนี่ย
ดอกมันใหญ่
เดี๋ยวก่อนนะ
มีหนอนหรือเปล่าไม่รู้
มาทำอะไรกันในพวกเจ้าสามคนนะฮะ
อ้าวก็ เมื่อวานนี้องค์จักรพรรดิไตรภพได้ บอกให้กระหม่อมฉันมาเข้าเฝ้า3 โมงเช้า ก็จะมาขอรางวัลไงพะยะค่ะ
โอ้
ที่กระหม่อมฉันชนะศึก
นัดไว้3 โมงโอ้โหนี่เพิ่ง2 โมงกว่ายังไม่3 โมงเลย จะรีบไปไหนเดี๋ยวขออาบน้ำอาบท่าก่อนเดี๋ยวเข้าไปก่อนเดี๋ยว
ไม่ให้ไป ไม่ให้อาบ ไอ้นี่ยังไม่แปรงฟันมาเลย
ใครบอกอ่ะ
ไม่อาบก็ไม่อาบเดี๋ยว อ่ะพูดธุระมาเลยว่าต้องการสิ่งใด ข้าจะให้เจ้าทุกอย่าง เว้นไว้แต่ดาวและเดือนเท่านั้น ที่ข้าให้เจ้าไม่ได้
กระหม่อมฉันอยากจะขอนะพะยะค่ะแต่ว่ากลัวว่าองค์จักรพรรดิไตรภพจะไม่ประทานให้นะพะยะค่ะ
ทำไมเจ้าพูดแบบนั้นนะขุนทัพ
กระหม่อมฉัน
ทำไมข้าจะไม่ประทานให้กับเจ้าเพราะว่าเจ้าเป็นคนที่ข้ารักมากที่สุด
ไม่กล้า
เจ้าขอมาเลย
พูดแบบนี้ก็ฮึดเลย ถ้างั้นขอเลยนะ
ขอเลยขอเลยอยู่ข้างบนเจ้าพ่อยางตันเลยนะ
กระหม่อมฉัน จะทูลขอ องค์หญิงสุนันทินีเป็นคู่แต่งงานไหมคะ ขอไปแล้ว
เป็นไง
ทำไมเงียบๆวะ เดี๋ยวเจ้าพ่อยางตันรับแต่เจ้าแม่ยางโกงยังไงครับ
เฮ้ย
โดนกระแทกเลย
เจ้าพ่อยางตันเจ้าแม่ยางกวงถ้าให้จริงๆนะเดี๋ยวจะถวายโคโยตี้กับมะโหลี
โอ้ย
ขุนทัพเทวัญ แก้วแหวนเงินทองสิ่งของมากมาย ในแผ่นดินนี้ ทำไมเจ้าไม่ต้องการ แต่เจ้าถึงต้องการสุนันทินีเป็นคู่แต่งงานเพราะเหตุใด
ขอเดชะ คือว่า ระหว่างกลางทางที่กระหม่อมฉันกับองค์หญิงสุนันทินี เดินทางเข้าสู่แผ่นดินพระรัตนชายา กระหม่อมฉันกับองค์หญิงสันทินีได้อยู่ใกล้ชิดกัน ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาสั้นๆแต่ด้วยความที่เราใกล้ชิด กลับกลายเป็นความรู้สึกที่ดีต่อกันนะพี่ค่ะ กระหม่อมฉันกับองค์หญิงสุนันทินี รักกันมากๆเลยนะพี่ค่ะจักรพรรดิไตรภพ
ใช่
ถ้าพระองค์ไม่เชื่อ ลองถามเทเวศ ดูได้เลยพี่ค่ะ
รักกันมากๆเลยพระเจ้าค่ะ นี่ตอนที่
เป็นไง
ทำศึกมาได้ไหมกุ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันเลย
พอแล้ว
มึงจะอายทำไม
ขามาเป็นไงขามาเป็นไง
ขามานี่หัวคุยที่รักของเฮ้ย
นี่พอแล้ว พอแล้วพอแล้วอายเขา
บอกตัวเองก็รักเอง
อายเขา อายเขา
เทวัญ นี่จะบอกว่า เจ้ารักกันมาก เจ้าห่วงกันมากขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่พี่ยะค่ะองค์จักรพรรดิ
เอาละ ก่อนที่ข้าจะประทานอะไรให้กับเจ้าไป ข้าขอสัญญาเพียง3 ข้อเท่านั้น ที่เจ้าจะให้ข้าได้
อย่าว่าแต่สัญญา3 ข้อเลยพี่ยะค่ะแม้แต่ชีวิตของกระหม่อมฉันขุนทัพเทวัญก็ทูลถวายให้กับองค์เหนือหัวจักรพรรดิไตรภพได้เช่นกันพี่ยะค่ะ
ข้อแรก ให้เราห้ามคืน
แปลกๆนะ
ให้แล้วห้ามคืน
จะคืนทำไม อุตส่าห์อดหลับอดนอนมาขอ
นั่นดิ
ก็นั่นน่ะสิ
รับไปเลย
ขอแล้วไม่คืนหรอก หวงด้วย กระหม่อมฉันตกลงในข้อที่1พะยะค่ะ
ข้อที่2รู้แล้วอย่าบอกใคร
รู้แล้วอย่าบอก
มาจากเพลง
จะไม่บอกใครเดี๋ยวเขาก็รู้กันเองอะนะ
แล้วจัดงานใหญ่โตอยู่แล้ว
กระหม่อมฉันตกลงในข้อที่2พะยะค่ะ
ข้อที่3ถ้าไม่มีรับสั่ง ไม่จำเป็นไม่ต้องมาขึ้นเฝ้า
ทรงพระใจดีเหลือเกิน
สบายเลยทีนี้
อยู่
แล้วก็นอนกอดเมียทั้งวันเลย
รับ
รับเลยรับ
เลย
กระหม่อมฉันตกลง ทั้ง3 ข้อเลยพะยะค่ะองค์จักรพรรดิไตรภพ
ถ้าเจ้าตกลง ข้าจะขอมอบสุนันทินี
แต่ละข้อ
เป็นคู่แต่งงานให้กับเจ้าเทวัญ
ขอพระทัยพะยะค่ะองค์จักรพรรดิไตรภพ สุนันทินี
แล้ว
ไปแต่งงานแล้วเพื่อน
สำหรับคืนวันพรุ่งนี้นะครับ31 ธันวาคมขอเชิญร่วมสวดมนต์เขาดาวครับพิธีเริ่ม5 ทุ่มเป็นต้นไปครับที่ วัดเขาดินครับ
ขอเดชะพะยะค่ะ องค์จักรพรรดิไตรภพ ในเมื่อพระองค์ ยกหญิงสุนันทินีให้เป็นคู่แต่งงานกับกระหม่อมฉันแล้ว กระหม่อมฉันอยากจะทูลเชิญพระองค์เสด็จมาเป็นประธาน ในงานแต่งงานของกระหม่อมฉัน จะเป็นการรบกวนหรือเปล่าพะยะค่ะ
ข้าคงจะไม่ได้หรอกคุณพระเทวัญ เพราะข้ายังติดภารกิจอีกมากมาย เกี่ยวกับทางด้านเขมรัฐ ข้าขอโทษด้วย
เสียดาย มาไม่ได้
แต่แท้ ถึงแม้ว่าข้าจะไม่ได้ไป ข้าจะร่างสารเป็นการ์ดอวยพร ทางตัวของข้าจะพลัดไปพบไปก็แล้วกัน
ทางสารอวยพร
เฮ้ย แทนกันได้เออ
แทนกันได้
ดีดีดี
จำไว้นะคุณพระ
สุนันทินี ร่างสารอวยพรด้วย
สารฉบับนี้จะเปิดอ่านได้
พะยะค่ะ
ก็ต่อเมื่อถึงมือสุนันทินีเท่านั้น ขอให้เจ้ารีบไปซะ
เฮ้ยเร็วๆ
นางเขารอเจ้าที่ตำหนักนะ
ขอพระทัยพะยะค่ะ ร่างสารอวยพร ได้แต่งงานแล้ว
เออเอาไงต่อไงต่อ
เดี๋ยว ฝากไปบอกแม่ๆเขาหน่อยนะบอกแขกว่า
อ่ะ
ไม่ได้ทำการ์ดไม่ได้พิมพ์การ์ด
เออ
ยังไงก็เดี๋ยวไปนั่งโต๊ะจีนรอได้เลย
ได้เลย
แต่งวันนี้เลย
รีบไปรีบไปหา
เดี๋ยวไปหาเชิญที่นี่ก่อน
ไปก่อน ไปก่อนไปก่อน
ที่นี่
ฉันรู้ว่าเธอ
เสียงปรบมือคือกำลังแรงใจครับพี่น้อง
ต้องไป จาก แล้วคงไม่นาน เธอคงลืมฉันได้
เล่นไปนิดหนึ่งเลย
กรรมของฉันหรือไร รักกันสุดดวงใจ แล้วทำไมจึงพลาด จากกัน เพราะรู้ว่าเธอ ยังรักยังหลง ฉันยังมั่นคง รักลงเธอ คงมั่น ขอบคุณครับ เวรกรรมชักนำมันดา
ขอบคุณพี่สมจิตชายครับเนี่ย
รักเธอยิ่งเชีย
สมศักดิ์ทองหยอดนะครับเนี่ย
แต่สวรรค์นั้นไกลเกินปอง ฉันรักเธอมาก และอยากรู้ใน ชีวิต แต่ก็สุดคิด ฉันไม่มี จิตรำรอ คบกันสายไป หัวใจสองเราหมดมอง ชาตินี้จำต้อง ครองความเศร้า จนตาย ฉันรู้ว่าเธอ ต้องไป จากฉัน เราคงหมดหวัง ที่เราจะฝัน ไป เธอนั้น คือดวงใจ และต้องสิ้น เธอไป ขออยู่อย่างกาย ที่ไร้ วิญญาณ
สร้างความเสียใจกับพระองค์จักรพรรดิไตรภพ ถึงแม้ว่าสุนันทินีจะตกต้องเป็นพระมเหสีของพระองค์ แต่คำดำรัสครับนี่ ดำรัสไปแล้ว ก็ต้องยอมสละ ยกให้